วันนี้จะ challenge ทำกระทงครับ กับกับฉันนะ เริ่มจากทิชชู่เปียกก่อนเลยนะ นี่เช็ดใบตอง จุ๊บจุ๊บจุ๊บให้สะอาดและเช็ดในต้นกล้วยโอ้ยเลยตัวอะไรเดี๋ยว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 อย่านะ อย่านะโอ้ยเมื่อกี้ตัวตัวอะไรอ่ะโอเค เมื่อกี้มีแมลงด้วยนะในต้นกล้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอเค ก็มีต้นกล้วยนะ เออมันมามามาดูดูสิอ๋ออย่าเนาะต่อไปเป็นดอกนี้นะ นี่ดอกนี้ ดอกมะลิ แล้วก็มีใบตอง โอเค เอาไปดูกันเลยเดี๋ยวต้องตัดไปก่อนใบตองก่อน ให้มันกลายเป็นแบบนี้นะ แล้วก็นี่ให้เหมือนกับนี้ นี่เหมือนกันเลยปึ๊บแล้วก็ใช้อะไร เข็มอะไรเข็มบุตรเฮ้ยน่ากลัวอุ้ยชิคกี้มุดอ่าเฮ้ยเฮ้ยเข็มบุตรมันไม่ดีอ่ะโหเอียงกว่าเออเออเออกระทงของเราเราเป็นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะโอเคปักจึ๊บเอ้ยเอียงนิดหน่อยเอียงนิดหน่อยเอียงนิดหน่อยต้องอยู่อย่างนี้เกินเกินโอ้ยเกินเกินนิดนึงเอ๋จุ๊บฉันไม่คุณจื้ออ่าทำเป็นกระทงจึ๊บจึ๊บเอ้ยไม่ได้โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ต่อไปอีกข้างข้าง ปิดตาข้างเอ้ย อึ๊บอึ๊บ เดี๋ยว ไม่อยู่อ่ะ อึ๊บอึ๊บอ่ะ จุ๊บ โอ้ย นิ้วโป้งก็ โอเค ต่อไป อันนี้ จึ๊บจึ๊บอุ้ยไม่ไม่พออ่ะ ไม่พออ่ะ โอ้ยช่วยด้วย จึ๊บอ่าต้องทำแบบนี้ แล้วก็ใส่เข็มหมุด เข็มหมุดเออ เข็มหมุดโอเค จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคต้องใช้แบบนี้ โอเค โอเค เดี๋ยวพี่จิ๋วก็ว่าอีกอ่ะ
อัดวิดีโออยู่นะ
อ่านวิดีโออยู่อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  เข็มหมุดโอ้ยน่ากลัวชัดๆจึ๊บวางไว้ตรง จึ๊บ จึ๊บอ่า ไม่อ่ะไม่เชื่อหรอกทุกคน เดี๋ยวสั้นนะจะทำสวย นี่ จุ๊บแล้วก็เข็มหมุด เข็มหมุด สีอะไรอ่ะ สีไม่มี โอเค ไอ้ฉันกลัวนิดหน่อยนะ เสียงอะไร
อืมอาจับให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
ต้องหมุนไปเรื่อย
นี่ใช่ไหม โอเคจุ๊บอ่า โอ้ยไม่ใช่ ผิดด้าน โอ้ ก่อน ตรงนี้ โอเค
ติดแล้ว
เข็มหมุด ใช้เข็มหมุด เข็มหมุด จึ๊บอ่าโอ้ย เดี๋ยว ทำไม เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน อ่ะเดี๋ยววางทำให้
ติดที่
จึ๊บ โอเค
มาติดเยอะๆเลย
เออไปวางสิ เจ็บไหมอ่ะ เฮ้ยเทียม นี่ จึ๊บ จึ๊บ นี่ เปิด จุย โอเค
ปิด
โอเค ก็ทำแบบนี้ด้วยนะ จึ๊บอ่า จึ๊บ เอ้ยเอียงหน่อยเอียงหน่อยเออ
อืม อันนี้เราจะไว้สำหรับอะไรครับ
สำหรับ นี่
ใส่กล้วยไม้
ใส่
ใส่ดอกไม้
ใส่ดอกไม้ นี่ ดอกอันนี้ จำชื่อได้ไหมดอกอะไร เคยเจอยังหรือ ทุกคนยังไม่ได้เคยเจอ ใช่แล้วเป็นดอกกล้วยไม้ นั่นเองที่เอา ที่จะเอาเอาไปถวาย ให้นะ โอเค ไอ้อะไร
เข็มหมุดดิ
ขี้มูกเหรอ อ่ะ จึ๊บ จึ๊บ เออเอียงหน่อย เอียงหน่อยเอียงหน่อย
ตรงนี้เลย
อุ้ย โอ้ย เข็มหมุดก็น่ากลัวเข็มหมุดก็น่าเกลียด
นี่ อยู่ตรงนี้
สปังกี้สปังกี้สปังกี้ โอเค แล้วอันนี้คืออะไร
อ่ะติดติดสิ
ติดติดติดเข็มหมุดเข็มหมุด อยู่ไหนเข็มหมุดนี่ เกิดเป็นรอดที่ ดีเบอร์ จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้โหเข็มหมุดน่ากลัว จุ๊บ จุ๊บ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 
อืม
จุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยว เอา โอ้ยโอเค โอ้โหเต็มไปหมดเลย จึ๊บ เอ้ยมันเอียงหน่อยนะ อันสุดท้าย จึ๊บ เออ Oh no! ฮึบ โอเคก็ใส่ดอกอันนี้ ดอกอันนี้ ดอกมะลิ
ดอกกล้วยไม้
ดอกกล้วยไม้แต่เหมือนดอกมะลิมากกว่า จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ ติดแนวนอนได้ไหม อุ้ย ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง โอเค ว้าว แล้วก็อะไรอีก
อันต่อไปเหลือ ธูปกับเทียนเดี๋ยวต้องขึ้นไปเอาธูปกับเทียนก่อน
โอเค อุ้ย ดูนี่สิสวยไหมอ่ะ อ่าก็ต้องสวยมาก นี่ไง ข้างใน อุ้ยตัวอะไรอ่ะ เป็นผึ้งหรือเปล่าเนี่ยตัวอ่อนหรือเปล่าเนี่ย
ไกลเกินไปมันไม่ชัดลูก หมากพูดด้วยแล้วก็ยกขึ้น นะ
ข้างในมีอะไรอยู่ เค เสร็จแล้วเหลือแค่ธูปกับเทียนเท่านั้น โอเค
ถ่ายเซลฟี่ให้เห็นหน้าตัวเองด้วยสิ เซลฟี่มาถ่ายเซลฟี่กับ
นะ สวยไหมอ่ะ สวย
ตั้งกล้องถ่ายเหมือนเวลาหมากินอาหารน่ะ
นี่ นานถึงจะ ให้ นี่ต้องนานหรือเปล่าหูย ยังไม่มาเลยอ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกับกระทง นี่กระทงแบบนี้เอา เดี๋ยวเอา ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างอ่ะเอา Oh no! เดี๋ยวแล้วครับบ๊ายบาย